สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆครับ อ่าวันนี้ก็ จะมาคุยกันอีกหนึ่ง อี พี แล้วนะครับ อ่า วันนี้ก็ผม นั่งว่างๆก็ มาคิดว่า อาหารอะไรที่ห้ามทานพฤติกรรมอะไรที่ห้ามทำ คือในส่วนตรงนี้อาจจะ ยังไม่ได้ลงรายละเอียดมากหรือว่าอาจจะพูดรวมๆไป ในคลิปต่างๆที่ทำมา อี พี นี้ผมเลยมาคิดว่าเดี๋ยวมา พูดเรื่องนี้โดยเฉพาะเลยดีกว่าเผื่อเพื่อนๆที่หาดูอาจจะได้หาแบบ ตรงหัวข้ออ่า จะได้ว่าอยากดูเรื่องเฉพาะเรื่องนี้อาหารมีควรทานอะไรไม่ควรทานอะไรอย่างเงี้ย คือแบบ มันจะช่วยได้สำหรับโรคนี้นะครับผมแต่ก่อนอื่นผมก็ต้องบอกว่าเหมือนอีกเหมือนเดิม อ่า ผมรวบรวมมาก็คือมาจากตัวผมเองที่เคยลองมาแล้วก็คนที่ปรึกษาผมแล้วมีอาการอะไรเงี้ยแล้วผมก็ไปลองด้วยตัวผมเองก็เป็นจากประสบการณ์ด้วยตัวผมเองผมก็ เขียนเรียบเรียงมาแล้วว่าอะไรที่มันโอเคไม่โอเคนะครับผม อ่าเดี๋ยววันนี้ก็ไปกันเลยว่า อาหาร ที่ห้ามทานนะครับผมสำหรับเป็นประเภทอาหารนะ อ่าผมเนี่ยจะไม่ทานของเผ็ดของเผ็ดนี่ห้ามเลยนะครับผมในช่วงที่รักษาอยู่คือเราจะไม่ทานของเผ็ดพวกพริกพวกอะไรเงี้ยพวกพริกแกงคือเราจะไม่ทานเลยคือทานแล้วนะอาการก็อย่างว่าคือจะทำให้โรคแย่ลงไปด้วยนะครับ อาหารหวาน หวานจัดเนี่ยพวก ของหวานพวกกะทิ หรือว่าพวกวิปครีมพวกน้ำตาลอะไรแบบว่า เป็นอาหารของหวานพวกเนี้ย นะคือแบบควรงดเลยผมเคยลองทานแล้วตอนนั้นคือตอนเป็นหนักๆคือ ลมเยอะมากแล้วก็แสบท้องมากครับผมนะครับอาหารหวานจัดแล้วก็มันเพราะว่ามันย่อยยากครับผมเป็นน้ำตาลนะครับผม อ่า อ่าอาหารเปรี้ยวจัด เนี่ยพวกมะนาวพวกอะไรก็คือแบบเปรี้ยวจัดก็คือแบบอาหารอะไรที่มันรสจัดเปรี้ยวนะก็คืออันนี้ก็ทำให้แบบว่า คือแบบยิ่งทำให้เราแบบว่ากระเพาะทำงานหนักแล้วก็ผมก็เคยลองกินแล้วมันก็ทำให้เลอออกมาแล้วแบบว่าเป็นน้ำเปรี้ยวๆออกมาแล้วอันที่เรากินนั้นนะ แบบได้กลิ่นเปรี้ยวออกมาจากกระเพาะเลยนะครับผมคือก็คงแสลงนะครับผมอาหารเปรี้ยว อาหารมันมันก็คือพวกไขมันสัตว์ทั้งหลายหรือว่าของทอดของอะไรทั้งหลายอย่างนี้ก็ควรงดอันนี้ก็กระเพาะทำงานหนัก นะครับ ทำให้เกิดลมอีกอยู่ดีคือกระเพาะยังยังไม่แข็งแรงครับผมอาหารมันก็ไม่ควรนะครับผม อาหารเค็มจัดเนี่ยก็ไม่ควรอีกตรงนี้ก็คือ อาจจะส่งผลไปถึงไตแล้วด้วยนะเค็มจัดก็ไม่ดีอันนี้ก็มีอาการได้ครับผมควรจะกินรสชาติกลางๆนะครับในข้อนี้ กลางๆยังไงก็ คือไม่ปรุงแต่งเยอะหรอกครับผมก็คือแค่นั้นเองง่ายๆครับผม ในส่วนของประเภทน้ำนะครับผม ก็คือผมก็บอกแล้วว่า ไม่ควรทานน้ำเย็นนะครับผมให้ทานน้ำอุณหภูมิปกติอย่างเดียวนะครับน้ำเย็นนี่ก็ทำให้ท้องอืดและก็ลมเยอะเหมือนกันนะครับผมสำหรับคนที่เป็นมากๆนี่ ไม่ต้องถึงแก้วหรอก อึกเดียวก็รู้เรื่องแล้วครับกินเข้าไปนี่ก็ ลมเลิมก็มาแล้วครับผมน้ำเย็นไม่ควรทานนะครับ อ่าสองคือชาพวกเนี้ยชานี่คือผมทานแล้วนะผมลองแล้วตอนที่ทานปั๊บ คือเกิดอาการแบบลำไส้แปรปรวนแล้วก็ท้องผูกเลยชานะครับประเภทพวกชาทั้งหลายแหล่ครับผม แล้วก็ ไวต่ออาการแพนิคมากชานี่คือแบบ ถ้า กินปั๊บเนี่ยคือแบบ มาแล้ว ใจสั่นแล้วก็แน่นหายใจไม่ออกอะไรเงี้ยชาในไวมากแล้วก็เสลดจะเยอะมากมันกรดไหลย้อนไวมากชากาแฟอีกด้วยนะครับผมกาแฟ ก็เกิดอาการเหมือนกันไวต่ออาการแพนิคเหมือนกันนะครับผมชากาแฟอ่า กาแฟเลิกได้ก็น่าจะเลิกนะครับผมก็คือก็ไม่มีข้อดีและข้อเสียนะครับผมอ่ะ แล้วก็ประเภทพวกเหล้าเบียร์บุหรี่พวกเนี้ย เหล้าเบียร์บุหรี่เนี่ยคือแบบ ควรเลิกไปเลยช่วงที่รักษาอยู่เนี่ย คือบุหรี่เนี่ยอยากให้เลิกขาดเลยนะครับผมเพราะส่วนตัวผมเองผมก็เมื่อก่อนก็เป็นคนสูบบุหรี่เหมือนกัน พอเป็นโรคนี้ผมก็เลิกบุหรี่ขาดเหมือนกันมันก็ หงุดหงิดแค่ช่วงแรกๆครับผมแต่เราต้องเลือกสุขภาพเราครับผมเหล้าเบียร์ ผมก็เลิกขาดไปสองปีครึ่งนะครับผม อ่าพอดีขึ้นแล้วผมก็ค่อยแบบ ทุกวันนี้ก็มี ทานบ้างมีเข้าสังคมบ้างแต่ไม่หนักหนาครับผมไม่ไม่ทุ่มจนสุดตัวครับผมอ่า ประเภทนมพวกนมวัวนมถั่วเหลืองพวกเนี้ยผมก็ลองแล้วคือนมวัวก็คือย่อยยากเหมือนกันแสบท้องลมเยอะท้องอืดอ่านมถั่วเหลืองผมก็กินไม่ได้เหมือนกันนะครับผมอ่าพวกประเภทนมมีนมวัวนะเน้นเลยนมวัวนี่คือย่อยยากจริงๆถ้าเกิดเป็นนมช่วงนั้นก็คือจะกินเป็นพวก นมเปรี้ยว อ่านมเปรี้ยวพอกินได้บ้าง นมเปรี้ยวพวกน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไขมัน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็พอกินนะแต่ต้องลองแต่น้อยก่อนนะครับผมพวกนมพวกเนี้ยแล้วก็ น้ำนมข้าวข้าวกล้องงอก อ่ะอันนี้ก็ช่วยแบบ ให้เราแบบว่า มีเรี่ยวมีแรงบ้างหรือว่าให้เราแบบเผื่อเบื่อเบื่ออาหารเมื่อเราอยากกินนมเราก็ต้องเลือกเป็นประเภทพวกนี้ครับผม ผมที่ผมกินแล้วไม่ค่อยมีอาการก็มีน้ำนมข้าวกล้องงอกแล้วก็ พวกนมเปรี้ยวพวกนี้นะครับผมนมเปรี้ยวก็ดีช่วย เพิ่มจุลินทรีย์ลำไส้เราแล้วก็ช่วย กระตุ้นระบบขับถ่ายช่วยแบบว่าลำไส้ทำงานได้ดีด้วยนะครับผมอันนี้ก็แนะนำเลยนะครับผมยี่ห้ออะไรอะไรก็ไปหาเลือกเอาดูว่า ศูนย์เปอร์เซ็นต์ น้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไขมัน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับผมสำหรับพวกนมอ่ะ อีกประเภทหนึ่งที่ห้ามไม่ทานก็คืออาหารพวกหมักดอง ทั้งหลายเลยนะหมักดองเนี่ย พวกผักดองพวกอะไรพวกหมักพวกดองพวกผลไม้ดองอะไรพวกนี้คือห้ามเลยนะครับผมอันนี้ก็คือแบบว่ากำเริบเหมือนกัน แล้วก็ไวต่อการแพนิคเหมือนกันอันนี้นะครับผมของพวกหมักดองทุกชนิดเลยนะครับ อ่า แล้วก็อาหารประเภทแบบพวกอาหารกระป๋องอาหารสำเร็จรูป อ่าทั้งหลายนะอาหารกระป๋องอาหารสำเร็จสำเร็จรูปทั้งหลายเนี่ย หรือว่าอาหารฟาสต์ฟู้ดทั้งหลายเนี่ยคือแบบ ต้องงดนะครับผมแล้วก็ ไม่ควรยุ่งเลยดีกว่า เพราะอาหารพวกนี้ก็เป็นอันตรายต่อสุขภาพด้วยนะครับผม อาหาร อาหารยังไงอะอาหารแปะไอ้สำเร็จรูปนี่มองออกไหมว่ามีอะไรบ้าง ที่มันเป็นห่อๆที่ทำแบบให้เราแบบว่าเอาไปกินได้เลยอะไรอย่างเงี้ยประเภทแบบนั้นนะครับผมหรือพร้อมกินนะพวกนี้คือแบบว่าจะแสลงต่อโรคนี้นะครับผม อ่า แล้วเป็นพวกขนมถุงขนมถุงก็คือแบบทั่วไปที่เราเห็นเลย นั่นแหละโซเดียมเยอะมากครับผม แล้วก็ กินเข้าไปก็ไวต่อโรคนี้เหมือนกัน ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะสาเหตุอะไร ผมก็ลองแล้วแหละ ก็ก็ไวส่วนตัวผมนะ ก็คืออาการออกเหมือนกัน พอดีขึ้นแล้วก็อยากกินนะมีบ้างอ่ะก็กินได้บ้าง แต่ตอนตอนรักษาอยู่ไม่ไม่ควรเลยครับผม พวกขนมที่มีวิปครีมหรือครีมพวกนี้เยอะๆเนี่ยก็ไม่สมควรกินครับผม เพราะว่าอืดมากท้องอืดมากนะครับผมเค้กเคิร์กอะไรพวกนี้แหละครับผมก็ยังไม่สมควรกินนะครับ อ่า ไปถึง วิธี ปรับพฤติกรรมหรือพฤติกรรมที่ห้ามทำนะครับผม พฤติกรรมที่ห้ามทำสำหรับคนเป็นโรคแพนิคหรือว่าโรค กรดไหลย้อนอ่ะเอากรดไหลย้อนเป็นหลักๆแล้วแพนิคด้วยนะอ่ะ คือห้ามทำคือเลยหนึ่งกรดไหลย้อนนี่คือเราห้ามกินแล้วนอนเลยนะครับผมแบบหรือว่ากินแล้วนั่งเฉยๆหรือว่าเอนหลังไปอย่างเงี้ยนอนนี่ยิ่งไม่สมควรเลยครับผมเพราะว่าจะทำให้อาการแบบกำเริบมากหรือว่า บางทีเราเผลอหลับไปเนี่ยโอ้โหตื่นมาแบบ มันจะแย่มากเลยเหมือนแบบเหมือนจะตายให้ได้เลยครับผมลมมันดันขึ้นแบบว่า อาหารไม่ย่อยไปด้วยนะครับผมควรจะกินแล้วเดินย่อยสิบห้านาทีเป็นอย่างต่ำนะครับผมเดินย่อยเดินย่อยเดินย่อยอันนี้คือวิธีแก้ในข้อนี้เราต้องเดินนะครับกินเสร็จแล้วเดินทุกมื้อ เราต้องเคร่งครัดนะครับในจุดนี้สำหรับคนที่รักษาอยู่มีเวลาก็ต้องปฏิบัติตัวนะครับผมมันเป็นหนทางที่จะทำให้เราหายนะครับ อ่ะ อ่ะพฤติกรรมที่ห้ามทำอันที่สองก็คือ กินแล้วห้ามดื่มน้ำตามเยอะๆในทันทีหรือกินข้าวคำน้ำคำนะครับ เนี่ยพฤติกรรมแบบเนี้ยทำให้เราเป็นโรคกรดไหลย้อนนะครับกินข้าวคำน้ำคำผมเองเนี่ยก็ทำมาเมื่อก่อนที่ยังไม่ป่วยนะผมเป็นคนที่กินข้าวคำหนึ่งปุ๊บกินน้ำลงไปครึ่งขวดเลยอ่ะแล้วกินข้าวไปอีกพออิ่มปั๊บมันเหมือนยังไม่อิ่มเต็มที่ผมกินน้ำลงไปอีกคนคือกินข้าวปุ๊บกินน้ำลงไปตามคือแบบว่า ทำแบบนี้แหละเลยเกิดเป็นโรคกรดไหลย้อนเพราะว่ากระเพาะเราจะต้องหลั่งกรดออกมาเยอะมากๆเพื่อที่จะมาย่อยอาหารเพราะว่าน้ำมันลงไปเยอะมากมันแบบ มันไปเจือจางกระเพาะเราครับผมไอ้น้ำน้ำกรดในกระเพาะเราครับผม คือวิธีหลีกเลี่ยงตรงนี้วิธีปฏิบัติแล้วปรับพฤติกรรมตรงนี้ก็คือ ควรเว้นระยะแบบ หรือว่าถ้าเกิดจะกินล้างปากอมหนึ่งก็ได้ครับผมอมเดียวพอแล้วเว้นระยะสักครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงแล้วค่อยไปจิบจิบน้ำกินทีละแก้วทีละแก้วระหว่างมื้ออาหารนะครับผมผมก็ใช้วิธีนี้แก้นะครับผมสำหรับเรื่องกินน้ำนะ อ่าสาม นอนดึกนอนไม่เป็นเวลาไอ้ตรงเนี้ย ก็ไม่สมควรนะครับผมเพราะว่า ตอนที่ป่วยอยู่ผมก็ นะทุกคนต้องประสบเวลาเครียดแล้วนอนดึกอะนอนดึกหรือนอนไม่เป็นเวลาเนี่ยมันมันมันก็ทำให้เกิดโรคนี้ได้หรือว่าอาการกำเริบได้ นะมันเป็นสาเหตุที่ทำให้มาเกิดเป็นโรคกรดไหลย้อนนี่แหละสำหรับคนที่เป็นแล้วยิ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้โรคแย่ลงหรืออาการกำเริบมากขึ้นนะครับผมควรนอนให้เป็นเวลาจะให้ดีไม่ควรเกินสามทุ่มนะครับผมโทรศัพท์มือถือนี่ก็ไม่ควรเล่นก่อนนอน ควรวางและทำสมาธิให้จิตใจสบายนะครับผมควรพักผ่อนให้เต็มที่นะครับผม อ่ามาข้อที่สี่พฤติกรรมที่ไม่ควรทำคิดแต่เรื่องลบๆเอาปัญหาของคนอื่นเนี่ยมาคิดแทนนะครับผมคือตัวเราก็แย่อยู่แล้วอะ แล้วแบบเรายังไปดึงปัญหาของคนอื่นหรือเอาเรื่องของคนอื่นแบบอ่ะอย่างเช่นเรื่องอะไรบ้างแบบเรื่องคนอื่นคือแบบ อาจจะเป็นเรื่อง ภาพรวมก็คือเรื่องการเมืองบ้าง เรื่องแบบข่าวอะไรที่แบบว่าหรือติดตามคนที่แบบว่าอะไรที่มันเป็นกระแสที่แบบทำให้เราต้องไปอินกับมันมากๆโดยที่อินแล้วอินแล้วแบบไม่ใช่เรื่องดีครับผมถ้าแบบนั้นไม่ไม่ควรนะครับผมเพราะว่าจะทำให้เราคิดเรื่องลบๆแล้วเครียดไปอีกแล้วแบบว่าทำให้เราไม่มีสมาธิในการที่เราจะรักษาโรคเราครับผมตรงนี้ก็เป็นข้อเสียข้อหนึ่งที่ผมสังเกตนะส่วนตัวผมนะนะครับผมพฤติกรรมแบบนี้ก็ไม่สมควรทำครับผมอ่า ไปถึงข้อที่ห้า ไม่จดจ่ออาการเกินไปนะครับผม จนทำให้ตัวเองกังวล จนทำให้ตัวเองเครียด พฤติกรรมที่เราไปนั่งจดจ่อนับวันและเวลาว่าตัวเองจะหายเมื่อไหร่จดจ่อว่าเราเป็นอะไรอาการเป็นอะไรผมก็พูดเสมอแล้วว่า ถ้าเกิด เราตรวจแล้วเราเป็นโรคกรดไหลย้อนเราหมอสรุปมันคือมันไม่มีโรคภัยอื่นแล้วอ่ะก็คือไม่อยากให้จดจ่อกับอาการหรือจดจ่อกับเวลานั่งรับวันเวลาจดจ่อกับเรื่องที่เราป่วยเราเป็น เราควร เอาเวลาตรงนั้นนะครับผมไปทำอย่างอื่นนะครับผมทำอย่างอื่นก็คือแบบทำให้เรามีความสุขอะครับผมทุกคนสร้างความสุขได้ไม่เหมือนกันอาจจะแบบใคร แบบพอป่วยแล้วไม่มีกระจิตใจกระใจทำอะไรจากคนที่เคยแบบมีศิลปะจากคนที่เคยทำขนมเก่งจากคนที่เคยเล่าเรื่องเก่งจากคนที่แบบเคยอารมณ์ดี เรากลับไปทำในจุดจุดนั้นดีกว่าเพราะว่า ถึงมันจะทำยากสำหรับแต่เราต้องเอาตัวเองกลับคืนมาครับผมอย่าไปจดจ่อกับมันเพราะว่าการจดจ่อการนับวันเวลาเนี่ยตัวผมเองอะ เป็นมาก่อนแล้วก็พิสูจน์มาแล้วว่า มันทำให้แย่ลงจริงๆอาการพวกเนี้ยมันทำให้แบบ มันไม่ได้ดีขึ้นไม่ได้ช่วยอะไรให้เราดีขึ้นนะครับผมตรงนี้ก็ควรไม่ควรทำนะครับผมตรงนี้ห้ามเลยนะครับผมอ่ะข้อที่หก ห้ามอดอาหาร หรือกินข้าวไม่เป็นเวลาหรือปล่อยให้ท้องว่างนะครับผมโรคนี้สำคัญ ห้ามเลยนะ ยิ่งยิ่งรักษาอยู่นะครับผมเวลาไหนก็ต้องแบบบวกลบ ไม่เกินครึ่งชั่วโมง จะดีที่สุดเพราะว่าบางทีตรงเวลามันมาแล้วเผลอๆสิบนาทีมันออกอาการละน้ำย่อยมาละท้องร้องโคกคากโคกคากละเนี่ยสำคัญเลยต้องกินให้เป็นเวลาสี่มื้อก็ต้องสี่มื้อเป็นเวลาสามมื้อก็ต้องสามมื้อเป็นเวลา พอเวลาเราแบบ อดไปมื้อนึงหรือว่ากินไม่ตรงเวลาเอาละ คุณจะรู้สึกเลยว่าน้ำลายเหนียวเต็มปากเต็มคอ อาการจะเริ่มตึงบ่าตึงไหล่แบบว่าอาการแบบว่าสลงเสลดมาแล้วเนี่ยเนี่ย การอดอาหารมันไม่ดีครับผมแล้วน้ำย่อยออกมาแบบอย่างเงี้ยแล้วไม่มีอะไรย่อยครับผมยิ่งทำให้กระเพาะบางคนอักเสบอยู่แล้วด้วยแล้วทีเนี้ย มันน้ำย่อยมันออกมาเรากินข้าวไม่ตรงเวลาเนี่ยมันยิ่งทำให้แบบว่า ยังไงแย่ลงอะเพราะว่ามันไม่มีอะไรย่อยมันกลายเป็นไปย่อยตัวเองอีกไอ้ที่อักเสบอยู่แล้วก็ไม่อาจจะไม่ดีขึ้นนะครับผมอาจจะทรงๆตัวหรือแย่ลงตรงนี้ก็คือเน้นเหมือนกันนะครับผมห้ามท้องว่าง ก็คือ ถ้าเกิดไม่หิวก็ต้องหาอะไรครับผมพวกกล้วยกินอะไรก็ได้ที่มันทดแทนเราได้ครับผมแต่ต้องกินนะเป็นเป็นเวลาของเรานะครับผมผมก็ลองมาแล้ว เพราะเครียดจัดกินไม่ได้ก็ยิ่งแย่พอกินตรงเวลาทุกวันฝึกไปฝึกไปฝึกไปมันก็ดีขึ้นเรื่อยๆครับผม อ่ะ ข้อที่เจ็ด เคี้ยวให้ละเอียดนะครับเวลากินอาหารอย่ากินเร็วพฤติกรรมแบบนี้ผมเองก็เป็นมาอีกผมเป็นคนกินเร็วเนี่ยพฤติกรรมที่ก่อเกิดโรคพวกเนี้ย เป็นคนกินเร็วเป็นคนเคี้ยวไม่ละเอียดพวกเนี้ยกระเพาะทำงานหนักแบบน้ำยงน้ำย่อยก็ต้องออกมาเยอะ การกินเร็วแล้วแบบว่าเราไม่รู้เราอิ่มเมื่อไหร่เรากิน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 เร็วกินเร็วกินเร็วแล้วพอแบบว่าเรากินเยอะเยอะไปแล้วแบบแน่นกระเพาะจุกกระเพาะอ่ะอาหารมันก็เยอะน้ำย่อยก็เยอะอะไรแบบเนี้ย แล้วคือแบบว่า กินเกินประมาณครับผมเรากินไม่พอดีอ่ะ แล้วก็กินเร็วอีกอ่ะแล้วกระเพาะมันแบบรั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 บอย่างเงี้ยเนี่ยนี่ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่เกิดโรคกรดไหลย้อนนะครับผมพอเรากลับปรับพฤติกรรมในวิธีแก้ไขเราก็ต้องแบบปรับใหม่พฤติกรรมที่เราต้องแก้เนี่ยก็ต้องค่อยๆกินเคี้ยวให้ละเอียด คือแบบไม่ต้องไปซีเรียสมันแบบ แต่ข้อเสียถ้าเกิดแบบคนยังทำงานอยู่หรือว่าบางคนยังซีเรียสกับชีวิตอยู่ว่าชีวิตมันเร่งรีบอ่ะ คืออีกมุมนึงคือแบบว่าโลกโลกโลกเนี้ยมันเกิดจากชีวิตเร่งรีบความเคร่งเครียดเนี่ย เราจะทำยังไงให้เราแบบใจเย็นๆสบายๆไม่ต้องเครียดมัน อ่ะบางคนงานที่ต้องทำมันเคร่งเครียดจริงๆหรือว่า ในสิ่งที่เขายังเลือกไม่ได้อะตรงนี้ก็น่าเห็นใจกันนะครับผมก็คือถ้าเรามันปรับปรุงได้มันแก้ไขได้ เพื่อนๆก็ลองไปหาแนวทางดูว่า มันจะซิกแซกตรงไหนได้บ้าง เราต้องห่วงตัวเองก่อนครับผมเพราะพฤติกรรมพวกเนี้ยมันจะช่วยให้เราดีขึ้นพอเราดีขึ้นแล้วอารมณ์เราก็จะดีขึ้นเราก็จะทำงานอะไรได้ดีขึ้นแต่ถ้าเกิดมันแย่อยู่อะไปทำอะไรมันก็หงุดหงิดไปหมดครับผมมันก็ยิ่งทำให้เราแย่ลงอะนะที่ผมเป็นนะแบบ ยิ่งยิ่งพยายาม แบบ ยังไงไม่ไม่สนใจตัวเองแบบยิ่งมองข้ามตัวเองนะยิ่งมองข้ามสุขภาพนะบางคนนี่เลือกงาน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 อย่างเดียวแบบน่ายิ่งแย่ครับผม พอ ถ้าเกิดวันหนึ่งแบบว่าเอาจริงๆถ้าเกิดเรื่องพวกเนี้ย เอาจริงแบบว่าเรา เราทำไปโดยที่เราไม่รู้ว่า เราจะมีชีวิตไปถึงเมื่อไหร่จะได้ซ้ำ นะเราทำไปทำไปแต่เราเราลืมคิดว่า ชีวิตเราร่างกายเราเวลาเราเนี่ย มันสำคัญกว่าสิ่งพวกนี้ครับผมผมไม่ได้ให้บอกให้ไปลาออกจากงานหรือว่า ให้เลิกทำงานหรือยังไงนะครับผมแบบเอาแบบให้ไปปรับ balance ชีวิตดูสำหรับคนที่ทำงานสำหรับคนที่อยู่บ้านก็โอ้สบายเลยอย่างเงี้ยก็คือ เนี่ยเยี่ยมเลยถ้าเกิดมีอะไร support ก็ ดูแลตัวเองดีๆครับผมนะมันหายได้ครับผม จะได้กลับมามีชีวิตที่ดีๆต่อไป อ่ะ พูดถึงเรื่อง ผักผลไม้ ที่ควรงดหรือไม่ควรทานนะสำหรับตัวผมก็กินแล้วมันมันอาการออกให้เห็นนะคือ หนึ่งเลยครับผมคือพวกไอ้ ผักสด ผักสดนะที่ผมกินนะผักสดก็ทำให้ลมเยอะท้องอืดมากเลยผักสด ยิ่งยิ่งรักษาอยู่ <laughs> ยิ่งเป็นเยอะๆอยู่กินไม่ได้เลยครับผมสองพวกมะนาวอ่ามะนาวพวกเปรี้ยวพวกเนี้ย สามส้มเนี่ยส้มผมก็กินแล้วมีอาการนะ สี่องุ่นเนี่ยพวกองุ่นเนี่ยกินแล้วไวต่ออาการเหมือนกัน ห้ามะเขือเทศพวกมะเขือเทศเนี่ยก็กินกินไม่ได้เหมือนกันนะครับผม หกส้มโอ อ่าเนี่ยก็ลองมาหมดแล้วเจ็ดมะม่วงมะม่วงนี่ยิ่งไปกันใหญ่เลย กินลงไปอยู่ยังไงอยู่งั้นนะครับผมมะม่วงนะครับผม อ่าแปดกล้วยหอมอ่ะกล้วยหอมเมื่อก่อนผมก็เข้าใจผิดเหมือนกันว่าเฮ้ยกล้วยเหมือนกันกินกินช่วยได้ แต่ถ้าคนเป็นโรคนี้แล้วนะครับผมกล้วยหอมยิ่งกินยิ่งลมยิ่งแน่น นะครับผมสำหรับผมนี่ไวมากกล้วยหอมเนี่ยไวมาก ผมไม่รู้ว่าท่านอื่นเป็นหรือเปล่านะสำหรับผมกล้วยหอมก็กินไม่ได้กินได้แค่กล้วยน้ำว้าครับผมโรคเราต้องกินกล้วยน้ำว้านะครับอ่า อ่าข้อที่เก้าลำไยอ่าลำไยด้วย ลำไยนี่ก็แสบร้อนเหมือนกันแล้วก็แสลงโรคกรดไหลย้อนเหมือนกันนะครับ ข้อที่สิบเงาะไอ้นี่ก็ไม่ธรรมดานะครับผมกินปุ๊บจุกคอปั๊บเลยตอนนั้นนะตอนที่เป็นหนักๆอยู่ทุกวันนี้ผมก็ยังไม่กินเลยเพราะว่ากินแล้วรู้สึกแบบย่อยยากจริงๆนะครับผมข้อสิบเอ็ดนะครับผมผลไม้ที่ไม่ควรอ่ะทุเรียนอันเนี้ยทุเรียนโอ้ยตอนนั้นเหมือนเหมือนดีขึ้นช่วงนั้นน่ะ ช่วงที่ก่อนที่จำได้นะทุเรียน ผมก็อยากอะนะ ผมก็คิดว่าเออ มันมันเละๆมันคงไม่ไม่อะไรมากอะอ่ะก็ลองกินกินไปพูเดียวเองเท่านั้นแหละครับโอ้โหร้อนแสบหน้าอกร้อนแบบ ทุรนทุรายมากจะอ้วกก็ไม่อ้วกแบบทุเรียนนี่คือแบบ น่าจะ เอาเรื่องมากเหมือนกันนะสำหรับผมแต่ ถ้าเกิดแบบดีขึ้นแล้วอะไรแล้วผมก็มาลองทำแต่ทุกวันนี้ผมทานได้แล้วแหละ มันก็อาจจะไม่ได้มากเหมือนแต่ก่อนนะครับผมอ่ะ ผลไม้ ที่ควรทานนะครับผม ที่ควรทานนะสำหรับเป็นโรคนี้หรือพอพอทานได้บ้างนะ นะครับผมแต่ก่อนอื่นต้องบอกว่าที่ผมพูดไปเนี่ย ไม่ไม่มีไม่พีผิดไม่มีถูกแต่คือแบบว่าอะไรที่มันแสดงอาการเร็วที่สุดสำหรับตัวผมหรือว่าสำหรับคนที่คนอื่นที่ทำถามมานะครับผม ก็ต้องลองแต่น้อยก่อนเพื่อนๆก็ซิกแซกได้ลองได้แต่ไม่ควรเยอะนะครับผมอ่ะผลไม้ที่ควรทานสำหรับผมนะผมทานมะละกอสุกเนี่ยอันนี้ผมทานได้มะละกอสุกหลังมื้ออาหารนะครับผมทานได้แอปเปิ้ลอันนี้ก็พอทานได้แตงโมอ่ะแตงโมผมทานได้นะแต่ไม่ได้เยอะเพราะท้องจะอืดอ่ะ บางคนทานไม่ได้เลยตรงนี้ก็อย่างที่ผมบอกต้องไปลองนะครับผมอ่ะ แล้วก็เป็นฝรั่งฝรั่งแบบฝรั่งนิ่มๆนะอันนี้ผมพอทานได้ครับผม แล้วก็ชมพู่ชมพู่อันนี้ก็ทานได้สำหรับผมนะแต่ไม่ได้เยอะนะชมพู่ก็คือพอทานได้เพื่อหายอยากครับผมทานได้อันนี้อาการผมไม่ค่อยออกแล้วก็กล้วยน้ำว้าอันนี้ทานได้แน่นอนสำหรับบางคนก็อาจจะทานไม่ได้จริงๆนะกล้วยน้ำว้าผมก็เจอเคสนี้นะ เจอเพื่อนๆเล่าให้ฟังเหมือนกันนะว่า พี่เขาทานกล้วยน้ำว้าไม่ได้เหมือนกันผมก็ไม่รู้ ว่าเป็นเพราะอะไรแต่คือแบบเนี่ยอย่างที่ผมบอกเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างเราต้องลองครับผมเพราะว่าลองก่อนแล้วค่อยรู้ว่าอะไรที่เรากินได้ไม่ได้นะครับผมอ่ะอีกอันนึงก็คือเมลอนเมลอนผมก็กินได้นะบางคนก็กินได้ไม่ได้นะครับผมคือมันจะแสลงต่างกันเพราะร่างกายคนเรามันไม่เหมือนกันอ่ะแต่เราต้องใช้ความรู้แล้วก็ สิ่งที่เรามีคือเราต้องจดและจำนะครับผมเราต้องรู้ว่าเราเป็นอะไรก่อนนะครับผมเราต้องรู้ว่าเราต้อง ทำสิ่งไหนได้บ้างกินสิ่งไหนได้บ้างแค่นี้ เราก็จะอยู่กับมันได้แบบมีความสุขครับผม ผักนะครับผมที่ผมกินได้นะพวกผักนะ ผมก็จะกินแบบกระเจี๊ยบเขียวกระเจี๊ยบเขียวต้มเนี่ยกินได้แน่นอนหลายๆท่านก็กินได้ ก็ก็จะมีเคสเห็นนี่ว่ากินแล้วท้องอืดเหมือนกันนะกระเจี๊ยบเขียวกระเพาะไม่เหมือนกันนะเนาะอ่ะบวบหอมต้มเนี่ยอันนี้ก็กินได้ครับผมบวบหอมต้ม กวางตุ้งลวกเนี่ยผมก็กินนะครับผม ผักกาดขาวต้มอ่ะใส่แกงจืดหรือว่าลวกกินหรือว่านึ่งกินเนี่ยผมก็กินได้ครับผมอ่ะบรอกโคลีต้มบรอกโคลีลวกอะไรแบบเนี้ยผมก็กินได้ครับผมอ่ะผักบุ้งผักบุ้งลวกอย่างเงี้ยผมก็กินได้ครับผมที่ผมพูดมาเนี่ยกินได้หมดแล้วก็ ช่วย แบบว่าให้ลำไส้ทำงานได้ดีด้วยแล้วก็ไม่ทำให้เราท้องผูกด้วยแล้วก็แบบส่วนมากผมจะเน้นต้มเน้นลวกเห็นไหมพวกผักอะก็คือมันจะกินผักสดไม่ได้อะครับผมช่วงนั้นเพื่อนๆก็ต้องแบบว่า ไปลองดูจะได้เผื่อมีเมนูคิดเมนูออกนะครับผมแต่ ผมคิดไว้แล้วแหละว่า ผมจะทำเมนูพวกเนี้ยอาหารเนี่ย บางทีเพื่อนๆอาจจะคิดไม่ออกแล้วว่า เอ้ยผักที่ผมพูดมาหรือว่าสิ่งที่ผมพูดมาเนี่ยมันเอาไปทำอาหารและที่เรากินเป็นกิจวัตรประจำวันได้ไหมแบบว่าเพราะตัวผมเองอะ เมื่อก่อนผมก็กินแกงจืดแกงจืดแกงจืดเป็นปีปลานึ่งปลานึ่งครึ่งปีคือผมผมก็เริ่มแบบเห็นปัญหามันไงคือแบบเฮ้ยเราก็มีอาจมีเบื่ออาหารบ้าง อ่าแต่ก็ไม่เป็นไรแล้วทีนี้ผมก็เลยเริ่มแบบอ๋อ อย่างเงี้ยเราก็ประยุกต์ลองประยุกต์ดูผมก็ลองทำนู่นทำนี่แกงนั่นใส่นี่อ่ะแต่ผมจะเน้นเป็นแบบว่าประประเภทแบบอาหารต้มนึ่งตุ๋นอยู่เงี้ย นะผัดผมก็จะผัดแบบไม่ใช้น้ำมัน อ่ะพอพอทีเนี้ยอาหารผมก็จะหลากหลายขึ้นผมก็เฮ้ยผมรู้ตัวอ๋อ เราหลีกเลี่ยงได้นี่อาหารพวกนี้แล้วก็เราก็ปรุงรสกลางๆแล้วก็ปรุงโดยที่แบบ ใส่ยังไงไม่ให้มันแบบ แสลงต่อเรามากอะไรเงี้ยเอาพอมีรสชาติที่มันกินอร่อยมื้อไหนอยากกินอร่อยแล้วก็ทำให้มันอร่อยได้อ่ะแต่ผมก็ แล้วค่อยมาเพิ่มกันอีกทีถ้ามันดีขึ้น เหมือนกะเพราอย่างเงี้ย ผมก็เริ่มหัดตั้งแต่แบบผัดกะเพราน้ำอ่ะ ตั้งแต่ไม่มีพริกใส่กระเทียมนิดเดียวอ่ะแค่เนี้ยบางทีก็บอกบางเมื่อก่อนก็เคยได้ยินว่ากระเทียมเท่าไหร่แต่ก็ผมก็ต้องลองครับผมอ่ะผมผมได้เมนูเพิ่มขึ้นมามันก็เป็นกำลังใจให้เราแบบ ได้กินนะครับผมอ่าเหมือนตำน้ำพริกเงี้ย ตำน้ำพริกยังไงมันไม่ให้ใส่พริก อ่ะผมก็มาคิดนะน้ำพริก เอ๊ะตำยังไงไม่ให้ใส่พริก อ่ะเออเหมือนพวกปลาอาหารประเภทเนื้อสัตว์ เนื้อสัตว์ด้วยปลาเนี่ย จะจะต้องเป็นปลาแบบประเภทที่แบบปลาไม่มีเกล็ดนะครับผม เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ ปลานี่ต้องเป็นประเภทแบบที่กินได้ปลามีเกล็ดพวกปลานิลปลาช่อน ปลาหมอเลยเออเนี่ยเนี่ยพอกินได้ ไอ้ที่ผมกินแล้วแสลงนะปลาดุกปลาสวายพวกปลาที่ไม่มีเกล็ดอ่ะกินอันนี้แบบไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับผมย่อยยากเหมือนกันเกี่ยวกับปลานะครับผมเนี่ยนะควรกินปลาที่มีเกล็ดโอ้เพิ่มไปเลยพอดีนึกได้พอดีเลยเพื่อนๆเมนูปลาเนี่ยเกิดแบบว่า แล้วก็ต้มแล้วก็อะไรก็ได้แต่เดี๋ยว ผมจะ ทำให้เพื่อนๆดูเรื่อยๆแหละแบบว่าพูดอ่ะอาจจะแบบว่าเพื่อนๆอาจจะนึกไม่ออกหรือแบบว่า จะทำยังไงดีอ่าเดี๋ยวผมจะค่อยๆทยอยลง อาจจะเป็นอาทิตย์ละหนึ่งเมนูอ่าผมถึงสิ่งที่ผมตั้งใจมาแบ่งปันเพื่อนๆนะอาจจะเป็นอาทิตย์ละหนึ่งเมนูลงไปอ่ะเมนูนี้อะไรละอะไรที่แบบว่าผมประยุกต์ทำแล้วผมประยุกต์กินเพราะปัจจุบันนี้ผมก็ยังต้องทำและต้องกินด้วย อาจอาทิตย์หนึ่งอาจจะแบบอยากกินบ้างในอาหารที่เราเคยกินได้แต่ทุกวันนี้ผมก็กินแบบหลากหลายบ้างแต่ผมก็ มานั่งคุยกับตัวเองก็แหละว่าเออ เราต้องแบ่งปันให้มันมากกว่านี้ให้เพื่อนๆมากกว่านี้ว่า เป็นทางเลือกให้เขามากกว่านี้ เผื่อคิดออกพอมองเห็นอุ๊ยไปทำตามมันง่ายไงพอเห็นภาพแล้วมันง่าย พอไม่เห็นภาพเนี่ยมานั่งพูดพูดอย่างเงี้ยผมผมเข้าใจนะเออมันก็คิดไม่ออกกันจริงๆอะ ครับผมเดี๋ยวฝากเพื่อนๆ กด ติดตามนะครับผมถ้าเกิดใครที่มาฟังใหม่หรือว่า อยากได้ความรู้ในสิ่งที่ผมแบบว่าจะมาแบ่งปันอย่างเงี้ยฝากติดตามกดไลค์กดไลค์ด้วยครับผมคือผมก็ทำง่ายๆพูดกันง่ายๆภาษาบ้านๆคุยพูดกันง่ายๆแล้ว ผมก็คิด โปรเจกต์ผมแล้วแหละว่า ผมก็ จะทำเรื่อยๆตรงเนี้ยเพราะว่า โลกนี้มันเป็นโลกที่แบบผมเป็นมาก็ มันเหมือนเป็นทั้งชีวิตผมแล้วอะผมก็ไม่รู้จะเก็บ ไอ้ความรู้ตรงนี้ไว้ทำไมอะ ผมก็ คิดถึงตัวเองเหมือนแต่ก่อนมันก็พูดซ้ำๆอะผมควรเอามันออกมาแบ่งปันแล้วควรออกมาพูดคุยควรออกมาแบบเป็นเพื่อนๆเป็นเพื่อนเป็นเหมือนคนข้างเคียงให้เขาเวลาแบบคนป่วยที่เขาไม่ เขาไม่มีใครอ่ะ เหมือนนั่งอยู่บ้านเฉยๆอ่ะแต่ทุกวันนี้มันดีครับผมสื่อมันก็อย่างว่า YouTube อ่ะเรามองได้เหมือนเพื่อนๆดูผมอยู่เนี่ยมันก็แบบ เป็นกำลังใจที่ดีนะแต่ย้อนกลับไปสมัยที่ผมเป็นอยู่นะก็คือแบบว่ามันจะหาคนมาพูดแบบเนี้ยมันคือมันยากมากแล้วก็คุยกันแบบเกรงใจกันก็ได้แต่แนะนำกันมันมันไม่เห็นภาพอ่ะ ผมสัญญาผมจะ ทำอาหาร เอาเมนูต่างๆมาวิธีทำต่างๆมาให้เพื่อนๆเผื่อเพื่อนๆแบบคนที่เบื่ออาหารคนที่คิดไม่ออก นะครับผมติดตามได้เลยครับผมครับผมจะทยอยลงไปเรื่อยๆจะทำให้มันดีที่สุดนะครับผม ครับเดี๋ยววันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับเพื่อนๆครับครับสวัสดีครับ